สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับไมค์นะคะ เราอยู่กันที่เจ๊เพ็ญรถบ้านสาขาท่าผานะคะ วันนี้มีปล่อยรถ1คันนะคะ แต่ว่าเรื่องผ่านอนุมัติคนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับพี่ชูเกียรติกันนะคะ พี่ชูเกียรติเนี่ยทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ อยู่ที่ SCG นะคะ วังขนาย เดี๋ยวเรามาพบกับพี่ชูเกียรติกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ชูเกียรติสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงมายังไงมารู้จักเจ๊เพ็ญรถบ้านได้ยังไงคะพี่
ได้จากเพจครับเพจของ
ดูจากเพจ
ครับผมเขาบอกว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่ติด แบล็คลิสต์ เราตั้งใจอยากได้นะ
อืม
อยากได้ใช้
ค่ะ ปัจจุบันใช้รถอะไรอยู่คะพี่
ทำมาหากิน รถเก๋งครับ
เป็นรถเก๋ง
ครับผมแล้วก็อยากได้ไปใช้ ทำมาหากินเพราะว่าต้อง
อืม
ทุกของไป
อืม
ไล่ให้วัว ก็คงจะต้อง
อืม
เหมือนเดิมนะครับความรู้สึกก็คือ
ค่ะ
เรา แบ็คลิสต์นี้ ตอนแรกก็คิดว่ามันคงไม่ผ่านอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าติดแบ็คลิสต์แล้วก็คง
อืม ค่ะ
หมดจริงๆทั้งที่
อืม หมดโอกาสใช่ไหม
หมดโอกาสจริงๆ แต่ที่นี่ให้โอกาสมากเลยครับขอบคุณมาก
โอ้โห
ก็ไม่มั่นใจตอนแรกก็ไม่มั่นใจแต่พอ
ทักมางั้นแหละเผื่อได้ใช่ไหม
เผื่อได้ครับพอมาทักมาจริงๆแล้ว มันได้
อ๋อพี่ชูเกียรติเคยเห็นรถคันนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
เห็นแต่ในรูป
เห็นแต่ในรูป
เห็นในรูปแล้วรู้สึกไงแม่ย่านางเรียกเลยใช่ไหม
ก็ถูกชะตาเลยครับคันนี้
ถูกชะตา
ครับผม
ค่ะพี่
ได้เลยคันนี้พอมาเห็นตัวจริงแล้วสวยสวยกว่าอีก
อ่า
ต้องขอบคุณไปทางเซลล์เขาด้วย
อ่า
ที่สนับสนุนเรา
วันนี้น้องทำกิจ
ก็ฝากขอบคุณมาก
ค่ะ
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องวิด้วย
อ่า
ที่สูญเสียความประทับใจที่น้องบริการตั้งแต่แรกยันถึงวันนี้จนถึงวันที่รับรถ
อืม ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆครับความประทับใจอีกอย่างหนึ่งของที่นี่
ค่ะ
การบริการทุกอย่าง
ค่ะพี่
ดีหมดผมการันตีครับขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ชูเกียรติฝากไปถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ไว้ใจหน่อย
ครับ
คือบางคนน่ะมองในเพจก็คิดว่าแบบเอ้ยคิดอย่างพี่ชูเกียรตินี่แหละว่าเฮ้ย เต็นท์นี้มันจะเชื่อถือได้ปะวะมันจะแบบจริงอย่างที่พูดไหม
ครับผม
ตามที่แบบโฆษณาไว้ไหม
เขาบริการดีและก็ทำตามที่เขาพูดจริงๆครับได้สมจริงเลยครับได้สมใจเลย
จริง โอ้โห
ถ้าใครสนใจนะครับ
อ่า
รถ สภาพดีหมดทุกคันเชิญได้ที่นี่ครับปรึกษาได้ตลอดเวลาครับเซลล์ที่นี่บริการดีมีน้ำใจครับ
ฝันเป็นจริงแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม
<laughs> ขอบคุณพี่ชูเกียรติมากนะคะ
คร
ขัอให้เป็นรถทำเงิน
บ
ขนเงินขนทอง
ครับ
ขนความสุขความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะเฮงๆรวยๆ ต่อเสริมธุรกิจข้างนอกอย่างอื่นเสริมเข้าไปเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ปังๆนะคะ ตามที่ฝันเอาไว้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยมีแม่นางปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะซื้อรถต้องซื้อที่ไหนคะพี่ชูเกียรติ
ครับครับผม เจ๊เพ็ญรถบ้านครับสาขาหน้าผาครับ
เอ๊ โอ้โห ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ